ยินดีต้อนรับสู่สควิดเกม
เรามาเล่นไฟเขียวไฟแดงกันดีกว่า เฮ้ยอย่าขยับเด็ดขาดเลยนะพวก
เสร็จฉันละแกขยับเหรอ
โอ้ไม่ น่ากลัวชะมัดเลยอะ
และทันใดที่ตุ๊กตามองไปที่แจ็คโอ้เห็นความหล่อเหลาของแจ็คเข้าให้จะตกหลุมรักแจ็คเข้าให้แล้วความรักครั้งนี้มันช่างร้อนแรงจริงๆค่ะท่านผู้ชม
หัวใจ อะไรเนี่ย
แจ็คฉันว่าเรามาเป็นแฟนกันเถอะนะอยากรู้ใช่ไหมเราติดตามความสวยได้เลยจ้า
อย่าขยับนะนี่มันเกมไฟเขียวไฟแดงนี่อยู่นิ่งๆระวังตัวล่ะ
ไฟเขียว
จะขยับได้ก็แต่ตอนที่ตุ๊กตามองไม่เห็นเราอะขยับตัวแบบนี้ต้องตายแน่เลยเราตายละชีวิตจะไม่รอดแน่ฮะ ทำไมยายนั่นมองไม่เห็นน่ะ
เดี๋ยวเจ๊จะทำให้ชนะเอง จัดการพวกมันเลย
คิดจะทำอะไรอ่ะ จัดการเอเวอรี่ก่อนเลยเหรอ
จะกระจี้จมูกก่อนเลยอ้าเชอไม่ ขยับเหรอ
ตายไปแล้วหนึ่ง เริ่มเกมต่อได้ โอ้โหเฮ้ยทำไมต้องมาเห็นคนตายด้วยฟะเนี่ยนี่พวกนายคิดจะทำอะไรกับฉันอ่ะ อย่ามาจักจี้ฉันนะเว้ย จะไม่ยอมหัวเราะหรอก เฮ้ยแค่นี้จิ๊บจิ๊บฉันผ่านไปได้ หายไปไหนหมดแล้วอ่ะกาสควิดเกมใส่เดรสอย่างนั้นเหรอเฮ้ยคำจงเบยเหมือนคนบ้าเลยเนี่ย
โอ้โอ้โจชัว
ได้ซะ ตายอีกแล้วหมดกัน เหลือฉันคนเดียว อะไรกันเนี่ยส่งตาหวานให้ฉันด้วยเฮ้ย ฉันคิดออกแล้วเพื่อนตายกันหมดแล้วจะอยู่ไปทำไมเอ้าทำไมไม่เห็นอ่ะฆ่าฉันสิเฮ้ย นี่มันบ้าอะไรเนี่ย ไม่ตายเหรอแน่ เซ็งชะมัดเลยแล้วฉันเลือกอะไรได้บ้างวะเนี่ยโช
เดี๋ยวฉันได้รางวัลพิเศษให้ความรักแบบไม่อั้น
ช่วยด้วยนะ ช่วยที
มาแข่งชักเขย่อกันวันนี้แกแพ้แน่ไอ้แจ็ค ในขณะที่ยังไม่ได้ออกแรงเลยนะเนี่ย ดูแข่งชักเขย่อไปดู TikTok ไปยังได้เลย ตลกชะมัดเลยอ่ะ
เฮ้ยนี่ฉันออกแรงสุดๆแล้วนะเนี่ยทำไมไม่มีแววแววจะชนะเลยอ่ะ
ไม่ได้การเดี๋ยวฉันช่วยจัดการเอง หวังว่ารอบนี้จะชนะแล้วนะ
มาช่วยหรือว่ามาเป็นภาระกันวะเนี่ยไม่เห็นจะได้ผลเลยอ่ะ
เฮ้ยแบบนี้ฉันต้องลงมือจัดการเองซะแล้วสิโอเค ไปให้พ้น เอาเชือกมานี่ ทีนี้ดึง
ทั้งสองเกือบพลาดท่าแล้วรีบดึงเร็ว สมน้ำหน้า ฮะ ไม่แบตเตอรี่หมดแล้วเหรอโอ้โห
ชาร์จแบตเต็มแล้วอ่ะ แจ็คอยู่ไหนอ่ะ
อ๋ออยู่นี่นี่เองโดนลากมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
โอ๊ยเจ็บไหมคะแจ็คคนดีนี่ขนาดช่วยแล้วก็ยังแพ้อยู่ดีอะนะ
เฮ้ยไม่แฟร์เลยจะขำอะไรกันนักหนาโถ่ยยายตุ๊กตาบ้าทำให้ฉันโดนล้อเลยเนี่ย
คนอุตส่าห์จะช่วย อย่างน้อยก็แกล้งเพื่อนแกไปก่อนก็แล้วกัน อย่าโดนเลย
เฮ้ยสมน้ำหน้ามัน รีบๆเข้าสิเว้ย อย่าดันซิ ไหนดูซิว่ามีอะไรบ้างอะ เตียงหนึ่ง เตียงสอง ฮะมีแค่นี้เหรอ
ออกไปถ้ามาเตียงของฉันนะ
แต่เธอไม่ใครมือเร็วคนนั้นก็ได้ก่อนนั่นแหละว่าเสร็จฉัน
นายนะช้าไป
โถ่เฮ้ยคนหล่อแพ้อีกแล้วโชคร้ายชะมัดทำไมต้องทิ้งให้คนหล่อนอนในที่แบบนี้ด้วยไม่มีเตียงเหลือเลยอะ ปะโถ ถ้างั้นก็ต้องนอนบนพื้นไปก่อนทรหดชะมัดเลยฉันดีนะที่มีกระดาษลังมารอง
ไหนดูซิว่าทุกคนนอนกันหรือยังใครบังอาจทิ้งคนหล่อนอนกับพื้นต้องช่วยแจ็ค หมดเวลานอนละ ได้เวลาปรับเปลี่ยนกิจกรรม
ไม่ให้ปล่อยฉันนะไม่ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะทำไมต้องเอาเตียงของเราสองคนไปด้วยอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ เอาไปให้แจ็คนอนอย่างนั้นเหรอฝากไว้ก่อนเถอะพวกเราไม่ปล่อยแกไว้แน่ไอ้แจ็คเฮ้ย ไม่ใช่ฉันนะฉันไม่ได้สั่งเขาซะหน่อยอ่ะ
สั่นทำไม หนาวอย่างนั้นเหรอ
นอกจากจะไม่เข้าใจอะไรแล้วยังทำให้ฉันลำบากใจอีกอ่ะคิดจะทำอะไรกันแน่ฟะเนี่ย
เอาผ้าห่มพวกมันมาให้หมด
ต้องโกรธมากแน่เลย โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ ถ้ายายตุ๊กตากลับเมื่อไหร่แกโดนพวกเราจัดการให้สะสมแน่เฮ้ยทำไมไม่ไปสักทีอ่ะจะไม่ปล่อยให้เราแตะต้องแจ็คเลยอย่างนั้นเหรอเย้ย ไม่นะ
ไม่นะ เห็นยัง บอกให้โยงเงียบๆไง รอบนี้ไม่ชนะหรอก ปลอดภัยแล้วแจ็ค ทีนี้ก็นอนให้หลับสบายนะ เดี๋ยวฉันจะอ่านนิทานให้ฟัง
ไม่ต้องอ่านหรอกไม่เป็นไร
นอนซะ นอนให้สบายสบาย
<laughs> เฮ้ยสนุกจุงเบยอ่ะ
ต้องสะกดรอยตามแจ็ค จะได้ตามแผนไง
ฮะอะไรเนี่ยกล่องเหรอมาได้ไงอ่ะไม่มีเจ้าของเหรอเนี่ยระวังเฮ้ย โอ้ยโล่งอก ไหนดูสิกล่องอะไรอ่ะแหวนเหรอ แล้วใครฟะเนี่ย
น่ารักจุงเบย
เย้ย ไม่นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันฟ้า
แต่งค่ะ
ไม่นะ อะไรกันเนี่ย ใครมาเตรียมงานมั่นให้กันฟะเนี่ย โรแมนติกชะมัดเลยอ่ะไม่ฉันไม่ได้มันไม่ใช่นะ
โทษทีแจ็คสายไปแล้วล่ะฉันตอบตกลงไปแล้ว
ไม่
ตอบตกลงมาเดี๋ยวนี้
คือว่าใช่ นี่แหวนให้เธอนะจ๊ะที่รัก
สวยหรือเปล่า
ว้าวสวย Amazing สุดๆเลยอ่ะทีนี้ก็เข้าพิธีวิวาห์แต่งงานได้
ตื้นตันใจสุดๆโอเค ไปเถอะ
ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก เร็วจริงๆนะเนี่ย โถ่เอ้ยแต่สู้ต่อไปนะเรา
ขอให้มีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองนะหลานโอ้ย อยากจะเห็นตุ๊กตาตัวน้อยวิ่งเต็มเกมอยู่แล้วเนี่ย
ได้เวลากินอาหารเที่ยงแล้ว <laughs> ตื่นเต้นจุงเบยวันนี้จะได้กินอะไรกันนะรีบเปิดเร็วเข้าตื่นเต้นจะแย่อยู่แล้วฮะไข่กับน้ำเปล่าเนี่ยนะอีกแล้วเหรอนี่ขออย่างอื่นได้ไหมขนมปังก็ได้เปล่าไม่กาเท่านั้นที่กินได้ อย่ามาเซาซีได้ไหมยังไงก็ให้กินไม่ได้หรอกเพราะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นการแหกกฎดูขออะไรแบบนี้หน่อยซิแกกล้ามานะที่จะมาสั่งเบอร์เกอร์ที่เนี่ย เอาไปเลยได้อะไรก็กินอันนั้นอะไรอย่าเรื่องมาก โอ้ อะไรวะ
เดี๋ยวฉันจัดการทุกอย่างให้เองนะจ๊ะ ใครจะปล่อยให้ที่รักต้องอดอยากไม่ได้กินของที่อยากกินกันล่ะเดี๋ยวฉันจะลงมือเข้าครัวเองเดี๋ยวมานะทำอาหารกันเลย
เจ๊ทำอาหารเป็นไหมเนี่ยสู้ๆนะจ๊ะ
โอ้โหคล่องแคล่วกว่าที่คิดเลยเฮ้ย
โอ้ยอยากกินเบอร์เกอร์จริงๆอ่ะ เบื่อไข่แล้ว ฮะ
อันนี้ของนาย
เฮ้ยไข่อีกแล้วเหรอ
ไม่เบอร์เกอร์ไง
เบอร์เกอร์โอ้โห yes จะหม่ำแล้วนะ <laughs> โอ้ยน้ำลายไหลเยอะคุกกี้น้ำตาลนี่มันเหมือนในสควิดเกมไม่มีผิดเลยอะแล้วแบบนี้ฉันจะรอดไหมวะเนี่ยเย้เยี่ยมไปเลยเหมือนที่อยากได้เปียบเลย
เอาไป
โอเคโจ จริงๆได้ไข่กับน้ำก็ดีอยู่แล้วเชียวอ่ะ อยากจะมาเลย อร่อยดีเหมือนกันนะ แจ๋วเฮ้ยใกล้จะเสร็จแล้วเย้สำเร็จเป็นไทยแล้วเรา
ชิ้นเดียวมันจะไปอิ่มอะไรเอาไปทั้งกล่องเลยก็แล้วกัน กินเลยสิ
ไม่ มันเยอะเกินไปแล้วไม่ ยเร่งมือเร็วเข้า <gasps> ไม่นะแตกแล้วเหรอเฮ้ยไม่ อย่า
โทษทีนะแจ็คกฎก็คือกฎอะดักจีนี่มันเกมโปรดฉันเลยไม่อยากจะโม้เลยนะว่าฉันเก่งมากดูฉันชนะทุกรอบเลยเย้
อุ้ยไม่ได้เรื่องเลยเราเนี่ยอารมณ์เสียชะมัดเลยอะแพ้ตลอดเวลาแบบนี้ได้ไงวะ
ก็นายมันกากเองอะ เอ้าเป็นอะไรงอนก็เฉยอย่างนี้ก็ได้เหรอ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องเอาใจหน่อย นี่ทำตามฉันเลยนะ แกะการ์ดดักจีออกมา คอยดูนะ นี่แจ็คเดี๋ยวฉันจะโชว์มายากลให้แกดูอ่ะทำตามฉันนะ ฟิว ทีนี้ตานาย
มันดูแปลกนะเนี่ย แต่ลองดูก็ได้อะ
ทีนี้ก็หายใจเข้าไปสิ
ฮะเฮ้ย
<laughs> นั่นแหละน่ารักจริงๆเลยนะนายนี่
เฮ้ยระวังหน่อยมีคนอิจฉาตาร้อนอยู่ข้างๆน่ะ
อย่างเงี้ยต้องโดนจัดการ
อ๋อรู้แล้วฉันมีเซอร์ไพรส์ให้เธอด้วยนะเนี่ยอย่าเพิ่งแอบดูเชียวเดี๋ยวจะเตรียมของขวัญสุดพิเศษให้เธอเลยดอกกุหลาบนะ ต้องชอบแน่ๆ เฮ้อ ไม่ใช่ของเธอซะหน่อยอะ
ไม่เห็นจะแคร์เลย ฉันก็ทำให้นายยิ้มได้นั่นแหละนะ
เธอมันไม่เข้าใจความรักของคนหรอก หนักใจอะ
ถึงจะเล่นสควิดเกมก็อย่าลืมออกกำลังกาย เราจะได้ฟิตแล้วก็ healthy เอาแจ็คแกก็เล่น weight เหมือนกันเหรอไหนดูซิว่าเป็นไง
เฮ้ยหนักชะมัดเลยอ่ะโอเค ลองอันนี้ดีกว่า เฮ้ยไม่เป็นไร เฮ้ยหนักโคตรเลยอ่ะ ลองอันนี้ก็แล้วกันอ่ะ ถึงจะดูไม่ค่อยเท่แต่พี่ก็ออกกำลังกายนะน้องนะรอดูกล้ามได้เลย ฮะทุกคนไปไหนหมดอ่ะ
หวัดดี เอาตุ๊กตามาทำอะไรที่นี่เลยเนี่ย ก็คิดถึงไงแล้วก็เลยมาหาก็แค่อยากจะมาแอลเธอนิดหน่อยนะ ดูฉันก็ออกกำลังกายนะปฏิเสธไม่ได้ว่าฉันหุ่นดีใช่ไหมล่ะ นั่นอะไรส่งมาให้หน่อยสิ
นี่เหรอ โอเคเอาไปเลยนี่เธอจะลองยกเวทแบบผู้ชายเลยเหรอเนี่ย ดูยุ่งๆเลยนะไปไป
คิดจะไปไหนอ่ะแจ็คจะไม่ปล่อยไปง่ายๆหรอก
ที่จริงฉันก็จะมานั่งต่อตรงนี้นั่นแหละ <laughs> ติดกับยายนั่นซะแล้วเฮ้ยออกกำลังกายไม่สนใจอะไรเลยโห ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ สุดยอดอ่ะ แล้วอันเนี้ยยกไหวหรือเปล่าลองดูซิ
ได้ฉันไหว
เฮ้ยเจ๋งใช้แรงไม่เยอะเลยอ่ะนี่มันคนเหล็กหรือเปล่าวะเนี่ย ถ้าอย่างนั้นเหรอลองวิธีนี้ดีกว่าฉันคิดออกแล้วอ่ะ เพื่อนๆดูสิครับผมนายกได้ขนาดนี้เชียวนะ <laughs> เยี่ยมดูเจ๋งสุดๆไปเลยอ่ะขอบใจนะตุ๊กตาช่วยฉันสร้างภาพดีจริงๆอ่ะ ไฮไฟฮะโอเคเหยย่า
ตั้งหน้าตั้งตาเชียวนะ
เสร็จแล้วดูโจชัวเนี่ยคือแผนแหกคุกอ่ะโอ้โห เจ๋งสุดๆเลยเพื่อนคิดได้ยังไงว่าแกเนี่ยแล้วแกจะทำอะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่าจะแหกคุกตอนนี้เลย โอเคเริ่มกันเลยนะ เฮ้ยนี่นายคิดจะทำบ้าอะไรวะเนี่ยไม่ต้องห่วงฉันทำได้บาย แจ๋วอยู่ในท่อแล้วอ่ะ โอ้โหเฮ้ยไอ้ตุ๊กตามาเยี่ยมแจ็คแล้วอ่ะ ทำไงดี สวยแน่เรา
ฮะเอาให้ทั่ว ตามหาให้ทั่วเลย หาทุกซอกทุกมุมเลยนะ
คืนเป็นแบบเนี้ยต้องเจอแจ็คแน่ๆเลย ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดนะ ฉันเตือนเขาแล้วว่าห้ามแหกคุกอ่ะ ทำไมวันนี้กามาดูรนๆเก่งๆยังไงก็ไม่รู้แฮะโอ้ดูมีฟิลเตอร์ด้วยเหรอไม่เจอเลยครับรู้ว่าอยู่ใต้ผมเนี่ยเฮ้ยหนีสิ มาอยู่ในนี่ครับ แปลกจังเลยหายหัวไปไหนของมันนะ
คิดจะหนีฉันอย่างนั้นเหรอ ฮะ เสียงอะไรอ่ะ ต้องใช้เลเซอร์เช็คดู
เย้ใกล้จะถึงแล้ว <laughs> เป็นอิสระแล้ว ทำไมร้อนจังเลย มือฉันไม่นะตุ๊กตาเผาจนเกลี้ยงเลยทีนี้ก็หนีไปไหนไม่ได้ ระวังเฮ้ย
พอดีเลยมาอยู่ในอ้อมแขนเจ๊ซะดีๆ
ไม่ ปล่อยฉันไปเถอะนะแผนแหกคุกล่มแล้วเนี่ย ได้เวลามาสั่งสอนให้หลาบจำยันปีหน้าเลยชอบทำนิสัยแหกคุกแบบนี้อยู่เรื่อย เดี๋ยวนะตุ๊กตาจะทำอะไรอ่ะ
เอามาให้ฉันแจ็คไม่มีความผิด แต่เป็นคนที่ใส่แว่นต่างหาก เห็นไหม และคนที่ใส่แว่นสุดสวยคนนั้นก็คือ
ไม่นะฉันโดนใส่ร้ายอ่ะ ไม่แฟร์เลยอ่ะ ไม่ใช่ฉันนะสาบานเลยไอ้แจ็คต่างหากอ่ะ
ดีจังเลยเขาเรียกว่าโรแมนติกใช่ไหมแบบนี้
เฮ้ยใครก็ได้ช่วยด้วยไม่